บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง
ดูกันช้าๆนะครับ เริ่มจากดีดสาย3สายเปิดนะครับ สายเปิดก็คือสายที่เราไม่ได้กดเขาเรียกสายเปิดนะฮะ สายเปิดหรือว่าสายเปล่านะครับ ผมใช้นิ้วกลางในการเล่นก่อนนะฮะ เนี่ย สมมุติสายเปิดคือแทนด้วยเลข0นะครับ เลข1คือเฟส1แล้วผู้เลข2คือเฟส2ผู้เลข3คือเฟส3เมื่อนานแท็บนะครับ แท็บก็จะมีเลขบอกก็คือ เลขหมายถึงเฟสแต่ละเฟส เหมือนผมพูดว่า ก็คือ0 2 0ฮะ เราเล่นสาย3อยู่นะครับ0 2 0เล่น0 2 0ต่อไปสไลด์จาก2มา4แล้วขยี้สาย นะครับ0 2 0และ2สไลด์มา4 ต่อไป สไลด์จากสาย3เมื่อกี้ ต่อไป สไลด์จาก2มา4นิ้วกลางเหมือนเดิม ต่อไปนิ้วชี้ลงสาย2เฟส3กลับมาสาย3เฟส4มีสไลด์กลับ นะฮะ ดีดแล้วสไลด์แล้วดีดอีกครั้งหนึ่ง รวมกัน ต่อไป สไลด์จาก2มา4สาย3สไลด์จากเฟสที่2เฟสที่4นิ้วชี้ลงสาย2เฟส3นิ้วนางลงสาย2เฟส5เคาะ2ครั้ง เคาะลงมา ไว้ขยี้สายนะครับ รวมกัน ต่อไป นิ้วชี้สายที่1เฟสที่3ดีด2ครั้ง ขึ้นมาสาย2เฟส3เคาะจาก3มา5แล้วกลับมาสาย3เฟส1อีกกลับมาสาย1เฟส3อีก จบด้วยสาย2 5 3รวมกัน ต่อไป ไม่ใช่ ก็กลับมาเล่นเหมือนเดิมอีก ตรงนี้มีเทคนิคนิดนึงนะครับ ฟังดีๆถ้าเราเล่นแบบธรรมดา แต่ว่ามันจะมีเทคนิคเคาะเร็วๆมานิดหนึ่ง ตัวหลังเนี่ย เร็วๆเลย ดูกัน ก็เหมือนเดิมนะครับดีดสาย3ดีดสาย1เฟส3แล้วเคาะจากสาย2เฟสที่3มาเฟสที่5แล้วก็เคาะเร็วๆ นะฮะ ถ้าเราฟังมันผ่านมันจะเป็น คือถ้าเล่นง่ายๆเล่นเป็น เคาะ แล้วมาดีด ตัวนิ้วชี้ ก็ได้นะฮะแต่ถ้าให้ได้สำเนียงมัน คือเคาะ2ครั้ง นะถ้าใครทำได้ก็ดีนะครับถ้าทำไม่ได้ก็ ตัวหลังเป็น เคาะจาก สาย2เฟสที่3มาเฟสที่5ตัวหลังเป็น ธรรมดา แล้วดีดสาย2เฟส3แล้วสไลด์สาย3เฟสที่4ไป2แล้วสไลด์กลับ4ไป2 2มา4ต่อไป จบด้วย จบเพลงนะครับตอนจบก็สไลด์จาก2มา4แล้วนิ้วชี้ลงสาย2เฟส3แล้วก็สไลด์จาก4ไป2ดีด แล้วลากไปแล้วก็ดีดครั้งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ดูช้าๆอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็น แล้วก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับผม
บอกให้รู้ไว้